สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักนะคะวันนี้มาพบเจอกับคุณครูนุชนะคะชื่อว่าคุณครูนุชจารีกระแสโสมมาจากโรงเรียนราชนิรมิตอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะมาพาเด็กๆและผู้ปกครองร่วมกันทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะพร้อมกันค่ะ ส่วนวันนี้นะคะคุณครูจะมาพาเด็กๆเต้นออกกำลังกายในชื่อเพลงว่าอยากโดนกักตัวในหัวใจเธอค่ะเด็กๆอยากทำกิจกรรมร่วมกันไหมคะก่อนอื่นนะคะเรามารู้วัตถุประสงค์ของกิจกรรมก่อนค่ะ วัตถุประสงค์แรกนะคะเพื่อส่งเสริมทักษะทางด้านร่างกายให้แข็งแรงค่ะ วัตถุประสงค์ที่สองเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนะคะเรามา warm up อบอุ่นร่างกายให้แข็งแรงกันก่อนค่ะเด็กๆทำพร้อมกับไปกับคุณครูเลยนะคะ เริ่มจากจับเอวนะคะ เราจะบริหารส่วนของคอก่อนนะคะทำตามคุณครูเลยนะคะนับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปเรามาบริหารแขนกันนะคะ กางแขนค่ะ หมุนพร้อมกันเลยค่ะนับหนึ่งถึงสิบค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะต่อไปเรามาบริหารส่วนของขากันบ้างนะคะ ทำมือแบบคุณครูนุชนะคะยกเข่าขึ้นมาค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเก่งมากเลยค่ะต่อไปสะบัดมือนะคะนับหนึ่งถึงสิบค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปคุณครูจะสาธิตการเต้นท่าทางประกอบเพลงนี้นะคะให้เด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูนะคะต่อไปอีกครั้งหนึ่งคุณครูจะให้เด็กๆลองทำเองนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นะคะ เด็กๆทำเองนะคะ โดยดูท่าทางจากที่คุณครูนุชนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันอีกรอบเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะเมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเต้นเพลงประกอบเพลงนะคะอยากโดนกักตัวในหัวใจเธอคงจะเหนื่อยกันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันบ้างดีกว่าค่ะทำตามครูนุชนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเบาๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเบาๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเบาๆสะบัดมือค่ะ ทำตามคุณครูนะคะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผากา อันบางเบา เก่งมากเลยนะคะค่ะเห็นไหมคะว่าการออกกำลังกายนะคะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะลูกแล้วก็ต่อต้านโควิดได้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆอย่าลืมล้างมือบ่อยๆดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะวันนี้คุณครูนุชต้องไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย